เงียบเลย
โอ้ย landing โอ้ย ล่วง
เขาทั้งลูกเลยเขาหินสัตว์ไม่มี แต่ว่าสิ่งลี้ลับมันมีครับพี่
โอ้พี่ระวังระวัง ไงพี่ไหวไหม
โอ้ยขนาดขายาก
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ด้วยความเร็วที่หอยทากน่าจะเรียกพี่ มุ่งเข้าสู่หมู่บ้านสะพานลาว ในอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จุดหมายของผมในวันนี้ คือการไปชมพระอาทิตย์ตก และกางเต็นท์นอน ที่จุดชมวิวเนินสวรรค์ แต่ผมก็ต้องผิดหวัง เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่า ยังไม่เปิดให้กางเต็นท์ในช่วงนี้ คงจะไม่แปลกอะไร สำหรับมนุษย์จอมผิดแผนอย่างผม คืนนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนแผนไปนอนที่น้ำตกผาแดง ที่ตั้งใจไว้ว่า จะไปนอนในคืนที่สอง น้ำตกเย็นๆ ช่วยคลายความเหนื่อยล้า จากการขี่รถฝ่าแดดร้อนๆมาหลายชั่วโมงได้เป็นอย่างดี เมื่อประมาณปลายปี 2559 จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตกหนักมาก ทำให้ดินถล่ม เส้นทางน้ำมีการเปลี่ยนแปลง เกิดเป็นน้ำตกเล็กๆในที่ดินของชาวบ้าน กลายเป็นน้ำตกผาแดงไร่จอมพราน มาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการรีบเข้านอน พักผ่อนจากการขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งวัน ผมตื่นแต่เช้า
มันตรงนี้ไม่พังหรอกครับ
และพบวงสนทนาของพี่จอมพรานเจ้าของไร่
น้ำ มันจะไหลขึ้นเนี่ยครับ
ผมไม่รอช้าที่จะเข้าร่วม
แต่ว่า
และสอบถามถึงวิธี ที่จะขี่รถเข้าไปเที่ยวในอุโมงค์เหมืองแร่
หน้าแล้ง ให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยให้มันล้นๆมันจะมีเนินชัน
เดินชัน
มีหินลอย มีในถ้ำซึ่งมันมีหลุมมีบ่อมีอะไรพี่ต้องระวังหน่อยนะเพราะมอเตอร์ไซค์มันก็ ลำบากหน่อยไม่เหมือนรถยนต์
อ่า ครับ
ระวังล้มระวังอะไรหน่อยครับก็เข้าไปดูแต่ถ้า อยากจะได้ภาพสวยๆนะ ผมแนะนำเลยว่า ต้องขึ้นไปเขาเอเวอเรสต์
อ่าใช่เขาพาไปไหมครับ
เขาไม่ผ่า
อ้าว
จุดเนี้ย จุดที่ผมลงในเพจพี่ดูในเพจผมป่ะ
อ่าโอเคครับ
ในเพจผมเนี่ยจุดที่ผมถ่ายรูปมาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย คนทั่วไปไม่ได้เห็นหรอกครับคนที่เข้าไปเที่ยวในถ้ำไม่ได้เห็นหรอก
อ่า
เพราะมันเป็นจุดที่ว่าคนไม่ได้ขึ้นไป คนที่เขาพาไปเนี่ยเขาจะไปแค่จุดลอดถ้ำลอดถ้ำลอดถ้ำอย่างเดียวแต่ว่าจุดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเขาจะไม่พาไป
อ่า
ถ้าเกิดผมอย่างกรณีผมเนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาอยากจะเข้าไปตรงจุดเนี้ย ถ้าเกิดผมว่างผมจะพาเขาเข้าไป จุดที่มันยากๆนะ
อืม แต่ว่าตอนนี้ผมไปก็คือไม่ได้เข้าถ้างั้น
คือมันอยู่ในป่านั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะต้องเดินขึ้นเขาไป
อ่า
จุดที่สวยๆนะทั้งอุโมงค์ทั้งถ้ำทั้งอะไรเนี่ยสวยๆคือมันจะต้องเดินเข้าไปเป็นกิโล
อืม
ใช้เวลาเดินตรงนั้นก็เป็นชั่วโมง
อ๋อ
เป็นพอบหมดแล้วเลยตามหาเพชรผู้มา
อ่า
พักที่นี่
ได้
ตอนกลางวันมาถึงนี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนบ่ายเราเริ่มออกเดินทางอาหารกลางวันเราก็มีเราบริการเรื่องอาหารเรื่องอะไรให้พร้อม แล้วก็ที่กางเต็นท์ก็คืออยู่ด้านบนอยู่ในถ้ำนะกางเต็นท์ในถ้ำ นะครับแล้วก็อาหารนี่เราจะ ขนขึ้นไปให้ มีข้าวอย่างสมมติถ้าเกิดเราจะเอาแบบดิบๆหน่อยแล้วก็ข้าวกระบอกไม้ไผ่เราทำให้ได้ไก่ย่างอะไรเงี้ยสมมติว่าเราไปทำกินที่นู่นนะ อย่าเอาแบบความสะดวกสบาย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสแกนคน คนต้องรักธรรมชาติจริงๆไม่ใช่ว่าทิ้งขยะไว้มาเฮฮาปาร์ตี้อยู่ในนั้นผมไม่รับนะ
แล้วความปลอดภัย
ความปลอดภัย100%ครับพอด้านบนข้างบนจะเป็นเขาทั้งลูกเลยเขาหินสัตว์ไม่มี แต่ว่าสิ่งลี้ลับมันมีครับพี่ พอข้างในมันยังไม่มีคนกลาง คนที่จะไปกางเต็นท์นี่คือจิตต้องแข็งจริงๆ หรืออย่างนี้ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวผมไม่จะพาพี่ไปอ่ะ พี่ไปผมไหมล่ะ
ได้ผมไม่กลัวอยู่
หลังจากที่ได้ฟังประโยคที่ผมรอคอย เราก็นัดกันไว้ในช่วงเย็น เพื่อที่จะขึ้นไปถ่ายภาพ สำหรับโปรเจกต์ตามหาเพชรพระอุมาของพี่จอมพราน เวลาว่างที่เหลืออยู่ จึงเหมาะกับการเอาตัวไปแช่น้ำพุร้อน เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อสักหน่อย
เดินลงไปก็ยื่นตั๋วแล้วก็ข้ามสะพาน ปูนแล้วก็เลี้ยวซ้าย มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่6ห้องครับ
น้ำพุร้อนหินดาด อาจจะเรียกได้ว่า เป็นที่ที่ผมมาบ่อยที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมผ่านมาทางนี้ ผมจะนำร่างกายที่เหนื่อยล้า จากการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยถูกค่อยควรของผม มาผ่อนคลายที่นี่อยู่เสมอ ขากลับ ผมแวะที่น้ำตกสะพานลาว น้ำตกเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าช้าหลังวัด สำหรับผมแล้ว ถ้ามีคนมาถามว่าการนั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ กับการนั่งในห้องที่เปิดแอร์เย็นๆผมจะเลือกอะไร ผมคงตอบได้ไม่ยาก ผมนั่งปล่อยตัวปล่อยใจอยู่ที่นี่สักพัก จนเกือบลืมเวลาที่นัดกับพี่จอมพรานไว้
ก็ใครจะเข้าเนี่ยต้องติดต่อที่ไม่ไล่ผมผู้ใหญ่บ้านตำบล อบต.หรือว่า พวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายชุมชน
อืม
ถึงจะเข้าได้
ครับ
เขาก็จะมีไม่ใช่ว่าเข้ามาเข้าได้เลยนะ
อืมอืม
ต้องมีเจ้าหน้าที่นำ พอทะลุเนี่ยก็จะเข้าถ้ำแรก
ครับ
ถ้ำแรกคือ50 เมตร
50 เมตร
แล้วพอจากถ้ำแรกเนี่ยไปปุ๊บก็ไปเจอถ้ำที่สองอันนี้หมายถึงเราต้องเดินนะ
อืม
ออกจากป่ามาก็ต้องทะลุถ้ำนี้
ครับ
50 เมตรแล้วก็ไปทะลุถ้ำที่สองถ้ำที่สองนี่ประมาณ400 เมตร
อืม
ถึงจะไปขึ้นไปยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ คือมันได้อรรถรสทุกอย่างอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดใครอ่านนิยายเรื่องนี้นะ
อ่า
มันก็จะได้ทั้งเดินป่าผ่านป่าดงพงไพร ขึ้นเขาเข้าถ้ำทะลุมิติอะไรทุกอย่างครับ
อืม
เพียงแค่2อุโมงค์แรก ที่ระยะทางไม่ยาวนัก ก็ทำให้ผมตื่นเต้นได้แล้ว ทางชันและหินลอยที่พี่จอพานเตือนไว้ ยิ่งเพิ่มความเร้าใจมากขึ้นไปอีก
นี้ ผมขอตั้งชื่อว่ายอดเขาเพชรพระอุมาแต่จริงๆมัน เขาแต่ก่อนเขาเรียกเป็น เอเวอเรสต์ เกือบ100 ปีแล้วครับ
100 ปีแล้วเหรอโอ้โห
ใช่แล้วมันล้างมานานแล้วครับ แต่คิดดูดิเขาขุดได้ขนาดนี้มันใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
แล้วจำนวนคนที่ขุดมันไม่ใช่น้อย
ตอนนั้นเขามีเครื่องจักรหรือยังครับเนี่ย
ไม่มีครับแต่สมัยก่อนไม่มีก็ใช้เป็นเจาะรูเข้าไปแล้วก็ใช้ระเบิดแก๊ส
โอ้โห
ออกมาเป็นลูกๆๆแล้วก็ขนลงไป เนี่ยครับอันนี้คือจุด กางเต็นท์ที่นี่ข้อดีก็คือมันมีน้ำ เนี่ยครับ
อืม
น้ำนี่จะมีอยู่ตลอด
อันนี้คือเตรียมพื้นที่ไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมทำเองก็คือผมเก็บหินไปเรียง
อ่า
อันนี้ก็ยังไม่ได้เรียงนี่ผมก็ทำตรงนี้เรียบตรงนี้เรียบแล้ว ไอ้แค่นี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นข้างบนนี่ยิ่งกว่าอีกนะ
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเราต้องเอารถขึ้นไปนะ
ครับ
มันเหมือนกับในนวนิยายอย่างที่ผมบอกครับ อันนี้จุดกางเต็นท์จุดหนึ่ง3จุดนะที่ผมบอกนำเสนอแต่ข้างบนผมไม่แนะนำให้ไปกางเต็นท์เพราะว่ามันขึ้นลำบากเราจะต้องขึ้นแล้ว
ครับ
กางเต็นท์เสร็จเนี่ยเราก็จะขึ้นมาจุดเนี้ยที่จะไปชมพระอาทิตย์ตกหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้น
นี่
จุดไฮไลท์มันมีหลายที่ไงทุกคนมาไม่จำเป็นต้องมาจุดนี้อยากจะปีนตรงไหนก็ปีนแล้วแต่ความสามารถของคน ลำบาก มีตกเขามีลอดถ้ำด้วยเนี่ย มันเหนือกว่ากันเยอะ มุดถ้ำลอดอุโมงค์ นอนในถ้ำ ปีนหน้าผา เห็นไหม
เห็น โอ้
เดี๋ยวหน้าแล้งจะเยอะกว่านี้เป็นร้อยๆลังเลย ถ้าเกิดคนเพชรบุรีเขาจะรู้ว่าเสือดำแห่งมรกตนคร มันจะเป็นรูปหินก็คือมันจะออกมาเป็นเสือ
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เขาเนี่ยเหมือนเป็นโลกล้านปี พวกไดโนเสาร์อะไรเงี้ย เหมือนกันในนวนิยาย
ผมปีนเขาพร้อมกับบินโดรนไปด้วย แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดผิด
แบตจะหมด
เงียบเลย
ล่วงล่วง
รู้เหรอ เบาๆมันอับสัญญาณตรงนี้แหละเขาตรงนี้มันมีแม่เหล็กอยู่
หายละ
ขึ้นมา อับสัญญาณอยู่ด้านฝั่งนู้น จะมีสัญญาณที่รบกวนเขาเนี่ย
นี่นี่นี่ มานี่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 นี่ มานี่มานี่นี่ เร็ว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 
ไปหมดแล้ว
ใช่ครับ โอเคเปลี่ยนก้อนพอดีเลย
ยังไงครับ
ไม่เป็นไรครับโอเค
เนี่ย
หลังจากจัดการกับแบตเตอรี่เรียบร้อย
สวย ที่นี่มันจะอาจจะไม่เป็นแบบเนินเป็นสันเขาเหมือนกับของเขา
ก็ได้เวลาขึ้นสำรวจอีกครั้ง แต่ก็ดูจะช้าไปหน่อย
แต่มันอยู่จุดที่สูง
เพราะพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เราสองคนขี่รถกลับท่ามกลางความมืด ซึ่งอันตรายมาก แค่ตอนกลางวันก็ขี่ยากแล้ว กลางคืนยิ่งขี่ยากกว่าหลายเท่า แม้แต่มืออาชีพที่ขึ้นมาแล้วหลายสิบครั้งก็ยังพลาดได้
โอ้โหรอพี่ระวังระวัง ไงพี่
เขา
ไปไหม
เอ้ยขนาดขายาก
เหมือนจะติดนะ <laughs> แต่ไม่ติด
มันท่วม
ตอนนี้ในหัวผมคิดแค่ว่า ถ้ารถพี่ไม่ติด
ขนาดไม่
เราจะทำยังไง
ได้ปิดรถเลยนะ ปล่อยมันไหลลงมาพอดี
อุ้ย
หินลูกรังพอดี
โอ้ยอด
มันน้ำมันมีเรื่อง ได้
ต่อครับผมไป
2 กิโล
ไม่นาน เราก็ไปถึงอุโมงค์ดร.ผลกลีบบัว อุโมงค์ยาว2 กิโลเมตร ที่ผมไม่ได้คาดหวังมาก่อน ว่าจะได้ขี่ลุยในเวลากลางคืนแบบนี้ แต่ถ้ามองในแง่ดี คงจะมีเพียงไม่กี่คนหรอก ที่จะมีโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์ลอดถ้ำ ในช่วงเวลาที่ชวนเสียวสันหลังแบบนี้ ด้านในถ้ำมืดสนิท ทางเต็มไปด้วยหลุม หินลอย และน้ำที่ไหลท่วมเกือบตลอดเส้นทาง ผมไม่รู้ว่าพี่จอมพรานรีบ หรือรถพี่แรง เพราะพี่เล่นทิ้งระยะห่าง เอาซะผมเย็นหลังวูบ
สุดยอด สวยมากฮะ
ผมกลับมานอนที่ไร่ของพี่จอมพรานอีกคืน คืนนี้ไม่ว่าเสียงน้ำตกจะดังแค่ไหน ผมก็คงหลับเป็นตาย เช้านี้ ผมเติมแคลอรี่ด้วยข้าวกะเพราถาด ที่ปรุงรสด้วยวิวของสะสมวัยเด็ก ก่อนจะจากไร่จอมพรานมา ด้วยคำสัญญาว่าจะกลับไปอีกครั้ง และจะช่วยโปรโมทโปรเจกต์ตามหาเพชรพระอุมาอย่างแน่นอน